สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ วันนี้ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับจนถึงตอนนี้นะครับ ติดภารกิจนะครับ ยุ่งมากเลยครับ ไม่มีเวลาครับ เนื่องจากว่านะครับวันพรุ่งนี้นะครับผมพอดีอ่าจะมีการนะครับตรวจงานนะครับ ซึ่งเป็นเอกสารนะครับผม เอฟ ซี ก็เป็นงานอ่าที่ผมทำอยู่ประจำนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับ ก็ใจที่อยากที่จะมานะครับคุยกับ เอฟ ซี นะครับ ใจจะขาดแล้วครับ พอดีนะครับ ตอนนี้นะครับเพิ่งได้มีเวลาลงคลิปครับผม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับฝากช่องบรบือรักเหรียญไว้ด้วยนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนให้กับช่องน้อยๆของผมด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับอ่าสำหรับนะครับวันนี้นะครับผมพอดีเมื่อประมาณสัก สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับมี เอฟ ซี นะครับอ่าพี่ท่านหนึ่งนะครับได้โทรศัพท์มานะครับ พอดีผมอ่าเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับ เอฟ ซี ผม sync ไลน์ไม่เป็นนะครับ ก็เลยก็เลยทำให้เกิดอ่าปัญหาในระบบการส่งข้อมูลทางไลน์นะครับ ระหว่างเครื่องเดิม เครื่องเดิมผมเป็นเครื่อง Oppo นะครับ เอฟ ซี ครับ ที่ถ่ายทำอยู่นี้เป็นเครื่องเดิมครับผม เนื่องจากว่าเครื่องเดิมเนี่ยผมถนัดใช้แล้วส่วนเครื่องใหม่นะครับเป็นระบบของ iOS ซึ่งเป็นของอ่า Apple เป็นของไอ
ไอโฟน
เป็นของ iPhone ครับค่าย iPhone ครับผม คือสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่เนื่องจากว่านะครับ เอฟ ซี เวลาผมนะครับ เวลาผมไปยิงประมูลนะครับ เครื่องของ Oppo นะครับผมคือจะมีการบรรจุข้อมูลไว้เยอะมากแล้ว เวลานะครับดูไลฟ์สดนะครับทำให้เกิดความล่าช้านะครับผมทำให้พลาดรายการนะครับ สิ่งของที่ตนนะครับ อยากจะไปซื้อเพื่อที่จะมาขายนะครับในกลุ่มเลยนะครับ เป็นสาเหตุหลักนะครับ ที่ผมต้องเปลี่ยนนะครับ เครื่องโทรศัพท์มือถือใหม่นั่นเอง ทีนี้นะครับปัญหาตามมาก็คือระบบไลน์ครับผมระบบไลน์คือ เอฟ ซี นะครับที่เคยส่งเหรียญส่งแบงค์มาให้ผมนะครับ เพื่อที่จะดูและสอบถามราคาและส่งอ่าเหรียญมาขายให้ผมเป็นประจำนั้นน่ะนะครับ ไม่สามารถที่จะติดต่อกันได้ครับ เอฟ ซี นะครับปัญหาก็เลยเกิดนะครับ ผมอยากให้ เอฟ ซี นะครับที่เอ่อเก่งๆนะครับด้าน ไอ ที นะครับช่วยนะครับช่วยแก้ปัญหานะครับเรื่องนี้หน่อยนะครับโดยนะครับโดยโทรมาสอบถามที่ผมโดยตรงได้ครับผมที่ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า นะครับ หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับผมโดยนะครับ เอฟ ซี ครับโดยโทรศัพท์ใหม่นี้ครับผมนี่ครับเป็นระบบ เป็นระบบ Android ครับผมเป็นระบบเป็นระบบ Android ครับผม คือนั่นนะครับเนี่ยครับคือหน้าตาเนี่ยครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมจะตั้งชื่อแบบนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ย
เรือค่ะ
บรบือรักเหรียญครับผมเนี่ย เอฟ ซี ครับเมื่อกดเข้าไปใช่ไหมครับเมื่อกดเข้าไปตรงนี้ครับผม เอฟ ซี ครับเนี่ยนะครับผมจะคือระบบเนี่ยโทรศัพท์ใหม่นะครับเขาจัดให้ตั้งนะครับโปรไฟล์ใหม่นะครับหมดเลยนะครับ เมื่อครับเขาให้ตั้งโปรไฟล์ใหม่หมดนะครับผม เอฟ ซี ผมก็เลยต้องเซตค่าระบบอะไรต่างๆใหม่นะครับเลยเลยไม่รู้ว่านะครับเอ่อ ที่ที่ที่จริงนะครับต้องทำยังไงนะครับผมเพื่อให้นะครับเพื่อให้ผมกับ เอฟ ซี นะครับผมสามารถที่จะติดต่อและก็พูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องการนะครับซื้อขายเหรียญนะครับผมตอนนี้นะครับเนี่ยตอนตอนนี้นี่คือผมไม่มีนะครับเหรียญที่จะไปขายนะครับ เอฟ ซี ครับก็เลยไม่รู้ว่านะครับต้องต้องต้องทำยังไงนะครับ เอฟ ซี ทำยังไงทำแบบไหนนะครับผมที่จะนะครับให้สามารถติดต่อนะครับกับ เอฟ ซี ได้นั่นเองครับผม เอฟ ซี ครับ คือคืออ่า เอฟ ซี นะครับบางท่านอาจจะเข้าใจว่านะครับผมผมไปนะครับผมไปล็อกนะครับผมไปล็อกเอ่อผมไปล็อกระบบไลน์ไว้นะครับคือไม่ได้ล็อกนะครับ เอฟ ซี ครับมันเป็นแบบนี้เองครับระบบนะครับผม เอฟ ซี ครับผมเป็นแบบนี้เองครับผมเลยผมเลยไม่รู้ว่าจะว่าจะแก้ไขยังไงครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปรึกษากับทางอ่าร้านนะครับที่จำหน่ายโทรศัพท์มือถือนะครับ เอฟ ซี ครับเผื่อว่าเขานะครับจะสามารถนะครับแก้ปัญหานะครับเรื่องนี้นะครับให้กับผมได้นะครับ เอฟ ซี ครับ ก็นะครับขออนุญาตขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านมากเลยครับผมนะครับ ก็ผมไม่มีของขายนะครับผมก็ต้องซื้อของจาก เอฟ ซี อยู่แล้วครับผม ไม่มีเหตุผลอันใดเลยนะครับ เอฟ ซี ที่ต้องอ่าไปนะครับยกเลิกเพื่อนหรือว่ายกเลิกอ่าบล็อกนะครับผม หรือว่าไปบล็อกนะครับเพื่อนอ่าที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับอยู่แล้วครับผมครับ เนื่องจากว่านะครับของในของในกลุ่มนะครับราคาหลักหลักหมื่นกว่า สองหมื่น เนี่ยผมก็ซื้อมาแล้วครับ
หลักพัน
เอฟซี ครับ ขอยืนยันว่าช่องบรบือรักเหรียญนะครับช่องนี้ครับเปิดกว้างนะครับเปิดเสรีให้กับทุกคนทุกท่านนะครับทั้งท่านผู้ชมเก่าและใหม่เลยนะครับ
หมื่น
เอฟ ซี โอเคนะครับ เอฟ ซี ครับ
ช่องนี้ดีจริงๆ
วันนี้นะครับ เอฟ ซี ก็นำนี้มาให้ดูครับ คู่หูนะครับ ฮอตฮิตอีกแล้วครับผมเหรียญห้าบาทนะครับปีสองห้าสี่หกนะครับผมตามที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับและก็นะครับ เอฟ ซี เหรียญสิบบาทนะครับปีสองห้าสี่หนึ่งครับผม เอฟ ซี กล้องชัดมากเลยครับ กล้องแบบนี้นะครับชัดครับผม เอฟ ซี เวลาถ่ายอะไรครับจะสะดุดตาครับผม เอฟ ซี สองเหรียญนี้นะครับ เอฟ ซี ในกลุ่มนักสะสมเนี่ยครับมีการสะสมแล้วก็มีการอ่าเริ่มเริ่มที่จะเก็บกันแล้วครับเนื่องจากว่านะครับสองเหรียญเนี้ยนะครับ เมื่อต่างคนต่างเก็บใช่ไหมครับ ที่เห็นออกสู่กลุ่มสู่ตลาดเนี่ยก็จะมีน้อยเมื่อมีน้อยแล้วราคาก็จะสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นการคาดการณ์ของผมเองนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นการคาดการณ์ของผมนะครับซึ่ง เหรียญห้าบาทปีสี่หกนี่ ร้านใหญ่ๆเนี่ยเก็บแล้วครับตอนนี้เก็บแล้วครับแต่ ให้ราคาถูกมากแค่เหรียญละสามร้อยบาทครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี ตามข่าวคงจะรู้นะครับ เอฟ ซี ครับถ้า เอฟ ซี ตามข่าวเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับที่ช่อง YouTube ต่างๆลง เอฟ ซี จะรู้ว่านะครับแต่ละช่องรับซื้อราคาแบบไหนยังไงนะครับผมนะครับและช่องบริวารรักเหรียญนะครับขอ นะครับยืนยันกับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาชมว่า ช่องนะครับเปิดกว้างให้กับทุกคนนะครับเนื่องจากว่าช่องบริบูรณ์นักเหรียญเป็นทางเลือกของนักสะสมทุกท่านนะครับไม่เลือกเพศเลือกวัยนะครับถ้าท่านมีเหรียญที่คลิปผมประกาศรับซื้อก็สามารถที่จะส่งมาขายให้กับผมได้เลยครับผม เอฟ ซี ครับโอเคนะครับ เอฟ ซี ครับสำหรับเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่หกนะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ทางซ้ายมือของจอนะครับมีกระบวนการผลิตนะครับทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งแสนนะครับ แปดหมื่นสองพัน เหรียญครับ เอฟ ซี นะครับผม เอฟ ซี ครับ ผลิตเยอะไหมครับ ผลิตเยอะนะครับหลักแสนครับเยอะครับแต่ทำไมหาไม่เจอครับเนื่องจากว่านะครับอยู่ในมือของนักสะสมครับผม เอฟ ซี นะครับเนื่องจากว่าเหรียญนี้นะครับอยู่ในมือของนักสะสมนะครับซะส่วนใหญ่เลยไม่ค่อยเห็นราคาเลยนะครับออกมาดีหน่อยนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่คือเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือนะครับที่ เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ เหรียญนี้เป็นของพี่อ่าอนุชัยนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับส่งมาขายนะครับพี่อนุชัยครับผม เอฟ ซี ขอบคุณพี่อนุชัยมากเลยครับ วันนี้พี่ก็โทรมานะครับเรื่องเกี่ยวกับระบบไลน์นี่แหละพี่ว่าจะนะครับส่งเหรียญนะครับส่งเหรียญเก่านะครับเหรียญสมัยโบราณนะครับมาให้ดูนะครับก็เลยไม่ได้คุยกันเลยเนื่องจากว่าผมก็ติดงานนะครับตอนนี้วันนี้ยุ่งทั้งวันนะครับผม เอฟ ซี นะครับเหรียญนี้ก็รับจากพี่มานะครับผม เอฟ ซี ครับก็ โอเคครับโดยรวมครับผมสองเหรียญนี้ครับรับจากพี่มานะครับ ผมตั้งชื่อว่าเหรียญนะครับขวนเหลี่ยมนะครับผม เอฟ ซี ถ้าใครดูนะครับอันนี้ผมโพสต์ทางช่องนะครับ จะรู้ว่าเหรียญสองเหรียญนี้ครับห้าสี่หกและสิบสี่หนึ่งนี่เหรียญขวนเหลี่ยมครับเหรียญที่นักสะสมหลายท่านนะครับ เล่นหากันอยู่และก็นิยมสะสมนะครับ เอฟ ซี ผ่านไปนะครับสองเหรียญนี้รับซื้อนะครับปกติรับซื้อครับผมสี่ร้อยบาทครับผมครับถ้าสภาพ ที่สึกนะครับที่บิ่นที่งออะไรที่ดำนะครับราคาก็อาจจะลดลงนะครับ เอฟ ซี ลดลงตามนะครับสภาพของเหรียญครับ เอฟ ซี ส่วนเหรียญนี้ครับผมเหรียญนี้ครับเหรียญห้าบาทเออขอไปครับเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่หนึ่งครับครับ เอฟ ซี มีขบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี นะครับ เก้าแสนเจ็ดหมื่น เหรียญครับ เอฟ ซี นะครับผลิตถือว่าผลิตเยอะนะครับถือว่าไม่น้อยเลยครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ ด้านหน้าครับเนี่ย ครับมีผิวมีอะไรครับผม เอฟ ซี ยังไม่ลบนะครับลายเส้นก็โอเคอยู่นะครับ เหรียญนี้นักสะสมก็นะครับนิยมสะสมเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าราคาซื้อขายในกลุ่มนะครับก็ราวๆหลักร้อยบาทนี่แหละครับผม เอฟ ซี ขึ้นไปครับ สำหรับ เอฟ ซี มีนะครับก็สามารถนะครับส่งมาขายได้นะครับ เอฟ ซี ครับ ส่งมาขายได้เลยนะครับ เอฟ ซี โอเคนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับนะครับรายการต่อไปก็คือว่านะครับ เอฟ ซี ขอไปครับรายการต่อไปคือนะครับ นี่คือนะครับ เอฟ ซี นี่คือนะครับแผง ครับ
เหรียญ
แผงเหรียญกระสาบนะครับหมุนเวียนนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผม เอฟ ซี ซึ่งเป็นปีนะครับสุดท้ายนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับของเรานั่นเองนะครับผมก็ เป็นแผงที่มีความสวยงามนะครับ เอฟ ซี ครับมีความสวยงาม ครับผม เอฟ ซี นี่นะครับผม
ใช่ไม่ใช่ใส่
เอามาให้ เอฟ ซี ชมนะครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ครับโอเคนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวขอตั้งลำกล้องใหม่ก่อนครับ นี่ครับผม เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เป็นนะครับ เป็นเหรียญนะครับ ที่นะครับมีเอกลักษณ์นะครับผม เอฟ ซี ครับ มีเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนใครนะครับผม เอฟ ซี ครับ โอเคนะครับผม เอฟ ซี ครับมาต่อกันเลยครับ เอฟ ซี นี่คือนะครับ ผมจะประกาศรับซื้อนะครับเหรียญห้าบาท เรือสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับที่ เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับเห็นอยู่ใน คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับเรียกง่ายๆในวงการว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี ครับ เหรียญนี้นะครับจะพบเจอน้อยกว่าเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เอฟ ซี แต่เหรียญที่หายากที่นักสะสมต้องการ เป็นเหรียญห้าบาทเรือสุพรรณหงส์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ เหรียญดังกล่าวนะครับ นักสะสม ทุกคนในประเทศไทยนะครับ ที่เก่งๆนะครับ ต่างให้การยอมรับและก็ ให้เหรียญห้าบาทปี สองห้าสองเก้า นี้เป็นเหรียญที่หายากอันดับที่หนึ่งนะครับของประเทศไทย ใน รัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับผม เอฟ ซี ว่ากันว่าเหรียญนี้นะครับ มีการผลิตจริง แต่ไม่เห็นเหรียญจริงและก็ไม่เห็นแม้กระทั่งรูปครับ ว่าเหรียญดังกล่าวนี้ เป็นยังไงนะครับผม เอฟ ซี ที่เห็นในรูปนะครับในคลิปในรูปภาพต่างๆหรือในอินเทอร์เน็ตหรือในช่องต่างๆนะครับ ว่ากันว่านะครับภาพนั้นเนี่ยครับเป็นการเอารูปของปีพศอื่นมาตัดต่อนะครับใช้ภาพแรนดอมนะครับในการตัดต่อเข้าไปนะครับเพื่อให้เป็นปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ สาเหตุที่นะครับหายากนักสะสมอยากได้เนื่องจากว่า มีการผลิตนะครับ น้อยนะครับ ไม่รู้ว่ามีการผลิตจริงๆนี่กี่เหรียญ นะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่ามีการผลิตจริงๆนี่กี่เหรียญครับในประเทศไทยนะครับ เอฟ ซี เลยนะครับทำให้เหรียญดังกล่าวเป็นที่ต้องการของนักสะสมเป็นอย่างมากนะครับ เหรียญนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้งานมานะครับ สภาพโอเคนะครับ ปกติพอรับได้นะครับ มีผิวมีอะไรนะครับ ผมรับซื้อที่ขั้นต่ำนะครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ฟังนะครับ ผมรับซื้อขั้นต่ำที่เหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ ขึ้นไปครับ ถึงนะครับ เอฟ ซี ฟังนะครับ ถึง สี่สิบ บาทนะครับ เอฟ ซี ครับ สภาพสวยๆนะครับ ผมให้ สี่สิบ บาทเลยครับ ถ้าสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ ก็คงไม่ได้อยู่ในมือของนะครับ พี่น้องประชาชนแล้วก็ เอฟ ซี แน่นอนนะครับ คงจะอยู่ในมือของนักสะสมนะครับ ถ้า นักสะสมนะครับ ท่านไหนอยากขายนะครับ ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผมรับเป็นคู่ครับ คู่เหรียญห้าบาทปี สองห้าสามศูนย์ และ สองห้าสามหนึ่ง คู่ละ สองร้อย บาทครับ เอฟ ซี ผมรับคู่ละ สองร้อย บาทครับ ขอเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานจริงๆเลยนะครับ เอฟ ซี โดยนะครับ ส่งรูปส่งอะไรมานะครับผม เอฟ ซี เหรียญนี้นะครับ ออกน้ำทองครับ เอฟ ซี ตามที่ในรูปผิวนะครับ นวลนะครับ น้ำทองนะครับผม เอฟ ซี มีเหมือนกับเหรียญเนี่ยครับ มีชีวิตจิตใจนะครับ มีการเคลื่อนไหวเหมือนในเหรียญมี มีมีความรู้สึกมีจิตใจจริงๆครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ลองมองกับผมก็ได้ครับนี่ครับเหรียญนี้ครับผม ก็ผมเก็บมาไว้นานแล้วนะครับ ถ้าขายไปนะครับ ก็คงไม่มีเหรียญแบบนี้นะครับ มาถ่ายให้กับ เอฟ ซี ดูนะครับผมนะครับ โอเคครับผม ส่วนนะครับอ่าบล็อกจะเป็นคู่ คู่สั้นคู่ยาวอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เอฟ ซี ครับ นักสะสมเล่นแค่ปี สองห้าสองเก้า ครับ ถ้าเป็นนะครับเหรียญที่เห็นได้ปกติในนะครับ บ้านเรานะครับ ในระบบในตลาดอยู่นะในท้องตลาดก็คือ เหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยสามสิบ และ สามสิบเอ็ด ครับ เอฟ ซี ปี สองห้าสามศูนย์ ผลิตเยอะนะครับ ผลิตมากกว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ผลิต สี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญโดยประมาณครับ เอฟ ซี ส่วนเหรียญนะครับ ปี สองห้าสามหนึ่ง ผลิตแค่ สองล้านสี่แสนเหรียญโดยประมาณครับ เอฟ ซี ครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับจากกองกษาปณ์ที่ให้มาสำหรับวันนี้นะครับถ้า เอฟ ซี ไม่มีนะครับ ข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนะครับเหรียญแล้วนะครับผม เอฟ ซี ก็ นะครับ ขอฝากช่องบรบือรักเหรียญไว้ด้วยครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ชมใหม่ก็ขอให้กด Subscribe นะครับ และก็กดกระดิ่งครับให้กับช่องบรบือรักเหรียญของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะได้ลงเพียงคลิปวิดีโอนี้วิดีโอเดียวเท่านั้นนะครับผมก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ติดตามนะครับ คลิปทุกวันด้วยนะครับผม เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ